สวยงามจ๊ะเอ๊ะแคนตัสอยู่นี่ แคนตัสสองต้น มีแต่ต้นสวยๆจ้า ต้นไม้จ้า ซื้อมาจากสวนใหม่ อย่างละเล็กละน้อย สวยงามบ่จ้า <laughs> เรียงลงหมดแล้ว สวนน้อยๆ ต้นไม้จ้า ซื้อมาจากสวนใหม่ อย่างละเล็กละน้อย สวยงามบ่จ้า เบิ่ง ต้นไม้จ้า ซื้อมาจากสวนใหม่ อย่างละเล็กละน้อย สวยงามบ่จ้า <laughs> เรียงลงหมดแล้ว สวนน้อยๆ เบิ่ง ปักไม้นี่แมวจ้า แมวมารบกวนต้นไม้ข่อย มาขี้มาเยี่ยว จำเป็นต้องปักไม้ใส่ สวยไหมจ้า สวยไหม แคนตัสสวยๆจ้า มีแต่ต้นสวยๆจ้า สวนน้อยๆจ้า ปักไม้บ่เป็นหยัง อันของเพิ่น คนมักเบิ่งต้นไม้สิฮู้เนาะ ล่ะ สวยงามพี่น้องเอ้ย คนปลูกต้นไม้สิเกิดเลยเนาะ ต้นไม้ธรรมชาติ ต้นไผต้นมันเพิ่นก็สิมีลวดลายของเพิ่นจ้ะ เบิ่งนั่นล่ะพี่น้อง สีสัน สวยงาม จ๊ะเอ๊ะ แคนตัสอยู่นี่ แคนตัสสองต้น ปักไม้นี่แมวจ้า แมวมารบกวนต้นไม้ข่อย มาขี้มาเยี่ยว จำเป็นต้องปักไม้ใส่ ต้นไม้งามๆก็เลยกลายเป็นบ่งาม เพราะว่าเอาไม้ปักพี่น้อง <laughs> คันบ่ปักก็แมว กระถาง <laughs> เรียงลงหมดแล้ว สวนน้อยๆ สวยๆเลยจ้า สวยไหมจ้า สวยไหม แคนตัสสวยๆจ้า สวนน้อยๆจ้า ปักไม้บ่แม่นหยัง อันนี้คือกระถางที่ปลูกไว้จ้ะ ดูกระถางนี้ สวยมากเลย ดูบรรยากาศ ลวดลายของเพิ่น ลวดลายเพิ่นสิสวยงาม ที่ปลูกไว้ แคนตัสที่ปลูกในกระถาง ปักไม้นี่แมวจ้า แมวมารบกวนต้นไม้ข่อย มาขี้มาเยี่ยว จำเป็นต้องปักไม้ใส่ ใหญ่ขึ้นมาเพิ่นก็เป็นลูกของเพิ่นเองเนาะพี่น้อง น่ารัก นี่ก็สวย สีสันของเพิ่นมีมาแต่ข้างเพิ่น ยามอีกจักหน่อยเพิ่นสิออกดอกเด้อจ้า เพิ่นออกดอกงามเด้อ ต้นไม้พวกเนี้ย เพิ่นสิมีสีสันของเพิ่นอยู่จ้า สวยๆเลยพี่น้องเอ้ย เอาไปปลูกใส่เนาะ เบิ่ง เกิดเลยเนาะ ต้นไม้ธรรมชาติ ต้นไผต้นมันเพิ่นก็สิมีลวดลายของเพิ่นจ้ะ เบิ่งนั่นล่ะพี่น้อง สีสัน เกิดเลยเนาะ ต้นไม้ธรรมชาติ ต้นไผต้นมันเพิ่นก็สิมีลวดลายของเพิ่นจ้ะ เบิ่งนั่นล่ะพี่น้อง สีสัน สวยมากเลย ดูบรรยากาศ สวยมากเลย ดูบรรยากาศ สวยๆเลยพี่น้องเอ้ย เอาไปปลูกใส่เนาะ อันของเพิ่น คนมักเบิ่งต้นไม้สิฮู้เนาะ ล่ะ สวยงามพี่น้องเอ้ย คนปลูกต้นไม้สิ ปักไม้นี่แมวจ้า แมวมารบกวนต้นไม้ข่อย มาขี้มาเยี่ยว จำเป็นต้องปักไม้ใส่ <laughs> เลื้อยสวยเลย ต้นอันนี้ก็แปลกเนาะ ธรรมชาติของต้นไม้ ใบเพิ่น อันของเพิ่น คนมักเบิ่งต้นไม้สิฮู้เนาะ ล่ะ สวยงามพี่น้องเอ้ย คนปลูกต้นไม้สิ ลวดลายของเพิ่น ลวดลายเพิ่นสิสวยงาม ใหญ่ขึ้นมาเพิ่นก็เป็นลูกของเพิ่นเองเนาะพี่น้อง น่ารัก นี่ก็สวย สีสันของเพิ่นมีมาแต่ที่ปลูกไว้ แคนตัสที่ปลูกในกระถาง อันนี้คือกระถางที่ปลูกไว้จ้ะ ดูกระถางนี้ เลื้อยสวยเลย ต้นอันนี้ก็แปลกเนาะ ธรรมชาติของต้นไม้ ใบเพิ่น เลื้อยสวยเลย ต้นอันนี้ก็แปลกเนาะ ธรรมชาติของต้นไม้ ใบเพิ่น มีแต่ต้นสวยๆ จ้า ที่ปลูกไว้ แคนตัสที่ปลูกในกระถาง สวยๆ เลยพี่น้องเอ้ย เอาไปปลูกใส่เนาะ เลื้อยสวยเลย ต้นอันนี้ก็แปลกเนาะ ธรรมชาติของต้นไม้ ใบเพิ่น อันนี้คือกระถางที่ปลูกไว้จ้ะ ดูกระถางนี้ ละต้น เบิ่งติละจ้า ธรรมชาติสร้างสรรค์ น้องเพิ่น ยามอีกจักหน่อยเพิ่นสิออกดอกเด้อจ้า เพิ่นออกดอกงามเด้อ ต้นไม้พวกเนี้ย เพิ่นสิมีสีสันของเพิ่นอยู่จ้า สันของเพิ่น คนมักเบิ่งต้นไม้สิฮู้เนาะ ล่ะ สวยงามพี่น้องเอ้ย คนปลูกต้นไม้สิ ต้นไม้งามๆ ก็เลยกลายเป็นบ่งาม เพราะว่าเอาไม้ปักพี่น้อง <laughs> คันบ่ปักก็แมว กระถาง ปักไม้นี่แมวจ้า แมวมารบกวนต้นไม้ข่อย มาขี้มาเยี่ยว จำเป็นต้องปักไม้ใส่ละต้น เบิ่งติละจ้า ธรรมชาติสร้างสรรค์ สวยๆ เลยจ้า เบิ่ง สวยๆ เลยจ้า ต้น เบิ่งติละจ้า ธรรมชาติสร้างสรรค์ ต้นไม้จ้า ซื้อมาจากสวนใหม่ อย่างละเล็กละน้อย สวยงามบ่จ้า ปักไม้นี่แมวจ้า แมวมารบกวนต้นไม้ข่อย มาขี้มาเยี่ยว จำเป็นต้องปักไม้ใส่ สวยมากเลย ดูบรรยากาศ ปักไม้นี่แมวจ้า แมวมารบกวนต้นไม้ข่อย มาขี้มาเยี่ยว จำเป็นต้องปักไม้ใส่ อันนี้คือกระถางที่ปลูกไว้จ้ะ ดูกระถางนี้ สวยไหมจ้า สวยไหม แคนตัสสวยๆ จ้า ใหญ่ขึ้นมาเพิ่นก็เป็นลูกของเพิ่นเองเนาะพี่น้อง น่ารัก นี่ก็สวย สีสันของเพิ่นมีมาแต่ ยามอีกจักหน่อยเพิ่นสิออกดอกเด้อจ้า เพิ่นออกดอกงามเด้อ ต้นไม้พวกเนี้ย